สองนับไปด้วยนี่หน่อยๆก็นับไปด้วยนี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดหัว
สวัสดีครับ นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งมันเกษตรศาสตร์80นะครับ ที่เพิ่นล่ำลือกันว่า หัวดก หัวใหญ่หัวดี งามขนาด เบิ่งว่ามันสิมีหัวบ่ ตอนนี้มันอายุจะเข้า5 เดือน โอ้มีหัวอยู่ตัวนี้
เฮ้ย ลงหัวซาบ่วะอัน
เป็นไง หากหลายบ่
บ่เห็นอะไรหนู นี่ยังติ่งหนึ่ง
โอ้
นี่แต่หัวได้ป่ะนี่
ตัวนี้เพิ่งจะเอามาทดลองปลูกปีแรกนะครับนี่
แต่ว่าก็บ่ดกกว่า บ่กี่หัว
ทดลองปลูกประมาณไร่หนึ่ง
หนึ่ง
7 หัว5 เดือนให้ปุ๋ยไปแล้ว2 รอบ เทียบซิกันแล้วน่าจะแตกต่างจาก กับ81อยู่เนาะ
โอ้ยเอาละฝาก
81น่าจะหัวดีกว่านี้อยู่
ไปเบิ่งต้นอื่น
ต้นไหน เบิ่งต้นเดียวบ่คักต้องเบิ่งต้นที่สองแต่ว่าล้ำหลายขนาดเนาะ
มันจะหัก มีหัวอยู่ มีอยู่ดอก
ไหนตะพานวะ
มึงหัก
ไร่หนึ่งเป็นอะไรเพราะหาตันบ่กะวะ
หาอะไรตัน
หาอะไรตัวตันบ่
<laughs> มีใครอยู่ดอกบ่กี่ได้ดอกมันบ่ดกหัวบ่ดกไปซื่อ
นี่ครับ
แต่ว่าก็มีก็ตอนมาเบิ่งชุดต้องหันดูนี่หัก
นี่เจ้าของสวนเพิ่น
นอนก็บ่หลับทีนี่
เดี๋ยวนี้เห็นมันเป็นจังซี่แล้วนี่เริ่มนอนบ่หลับแล้ว
โอ้ ถุงมือขาด หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดหัวคือกันนั่นแหละ มีหากหอดน้ำต้น แต่ว่านี่น่าจะล่นไปหลายเท่านี้เนาะ
อันใด
หากมันหวะมันบ่ยาวคือตอนเขามาใส่ปุ๋ยมันบ่
บ่ได้ข้างในพุ่นเด้ข้างในพุ่นเด้มันยังมีหลาย
บ่ ไปเอาละ
สรุปแล้วก็หัวบ่ดีปานใด อาจจะเป็นน้ำปลูกที่ แต่ว่าจัก